สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Colossal City Simulator อ่าซึ่งแบบนี้ก็จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นหุ่นยนต์นะฮะไปรุกรานโลก หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับมนุษย์ต่างดาวได้รุกรานโลกไปแล้วใช่ไหมครั้งนี้ก็จะเป็นคราวของหุ่นยนต์รุกรานโลกบ้าง ซึ่งจุดเด่นของเกมเกมนี้ก็ไม่ใช่อยู่ที่การทำลายนะแต่อยู่ที่การแต่งตัวนะครับซึ่งเราสามารถแต่งสีเออหุ่นยนต์ของเราให้เฟี้ยวฟ้าวต่างจากคนอื่นได้อ่าแต่ว่ามันก็ยังมีบั๊กอยู่นะครับหลังจากที่คุณแต่งสีเสร็จแล้วคุณจะเดินไม่ได้คุณต้องรีเกมฉะนั้นผมก็เลยไปแต่งตัวมาให้เรียบร้อยก่อนจะมาอัดเกมเพื่อที่จะได้แบบว่าไม่ต้องรีเกมบ่อยๆนะครับ <laughs> มันน่ารำคาญและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะก็คือมี auto clicker ด้วยนี่พอกดปุ๊บเราก็จะต้องคลิกเมาส์เองนะครับมันก็จะต่อยอย่างนี้ของมันเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยถนอมเมาส์และถนอมนิ้วเราเป็นอย่างดีเลยทีเดียวโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาเราไปรุกรานดาวโลกเลยดีกว่านะครับเริ่มจากการตรงไปยังเมืองอ่าแหละตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองสักเมืองหนึ่งเขาบอกว่าให้เราคลิกนะครับเพื่อโจมตี object เพื่อทำลายโอเคเริ่มจากเราต่อยบ้านเลยได้ไหมปึ๊บอ่าต่อยได้นะครับแต่บ้านมีเลือดห้าร้อยสี่สิบซึ่งเราต่อยทีละต่อยทีละสิบซึ่งกว่าจะต่อยเสร็จก็เป็นชาตินะครับเราต่อยได้แค่นี้เหรอนี่นี่โอ้โหอันนี้ยังห้าสิบเลยไม่เป็นไรมีระบบ auto clicker เราก็ต่อยมันอื้อนี่เรียบร้อยพังแล้วนะครับอึบอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคล้ายๆกับเสาดับเพลิงแต่ว่ามันไม่ใช่เสาดับเพลิงแน่ๆแหละไหนเขาชี้มาที่รูปต้นโอ๊ยโอ๊ยอะไรน่าจะเป็นค่า เอ็กซ์ พี เป็นค่า เอ็กซ์ พี ที่แปลกๆทุกการต่อยของเรานะครับเราก็จะได้ เอ็กซ์ พี มาทีละหนึ่งทีละหนึ่งด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดเยอะจริงๆนี่ไปรถเมล์พังมานี่ดูเหมือนว่าเศษชิ้นส่วนก็จะเป็น เอ็กซ์ พี ให้เราได้ด้วยนะครับหลังจากที่ทำลายเสร็จตอนนี้เราก็เลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับ Unlock Quest as level ห้าตอนนี้เราเลเวลหนึ่งอยู่ฉะนั้นเราก็ต่อยไปก่อนนะครับต่อยไปก่อนจนกว่าเราจะเลเวลห้าไม่ต้องห่วงเป็นใยไปไม่ว่าเราจะต่อยพังไปมากแค่อ่ะอ้าวเอาต่อยรถพังเลยจู่ๆรถก็ขับมาชนหมัดเราแล้วก็เจ๊งไปเลยนี่เน่จะไปไหนพ่อหนุ่มอืมทีหนึ่งเรียบร้อยนี่อาจจะมาชนเราอย่างนั้นเหรอฮึต้องโดนลงโทษดูเหมือนว่าเมืองนี้เนี่ยถูกเออหุ่นยนต์รุกรานจนมนุษย์เกลี้ยงหมดแล้วนะครับเลยเหลือเพียงแต่หุ่นยนต์แล้วทำไมถึงมีเราแค่คนเดียวในเมืองนี้เนี่ยอู้เลเวลสองแล้วนะครับ damage เพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า เลือดเพิ่มอีกห้าหน่วยแล้วก็ได้แคปซูลกดไปที่เมนูและกดไปที่แคปซูลแล้วเราก็กดอ๋อเป็นกาชาเย้ได้ Windows Arms เป็นการสุ่มชิ้นส่วนตัวละครโอ้ได้ของม่วงด้วยใส่เลยนี่แน่โอ้ไม่ต้องแต่งสีใหม่ด้วยนะครับโอ้นี่ไงได้ผ่าเสริมแล้วโอ้เป็นแขนที่สามที่สี่น่าจะตีได้แรงขึ้นอ่ะลองตีบ้านขอบ้านหลังเล็กๆก่อนละกันนะหลังใหญ่คงจะไม่ไหวอ่ะเป็นหลังนี้หลังเล็กดีอ่ะไหนลองหน่อยสินี่ นี่ต่อยทีละยี่สิบเก้าอุ้ยติดคีย์ห้าห้าแปดอืมโอ้ถ้าเราต่อยบ้านหลังนี้ได้นี่บอกเลยเราต้อง level up อย่างเขาเรียกว่าพุ่งพรวดแน่นอนเออต่อยบ้านนี้ทำจาก vibranium แต่ตัวเรานั้นเป็นเขาเรียกว่าวัสดุมนุษย์ต่างดาวเหมือนเราจะได้ยินเสียงเออเขาเรียกว่าเหมือนผมได้ยินเสียงหุ่นยนต์เขาทำลายบ้านโอ้โอ้ โอ้เอาเอาจู่ๆแล้วก็เวลสามโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเป็นเมืองที่ดูสงบสุขมากมีหุ่นยนต์มารุกรานจริงปะเนี่ยหรือว่าเขาไปรุกรานเมืองที่มันไฮโซกว่านี้แต่ว่าเมืองนี้มันมันยังไม่ไฮโซพออีกเหรอนี่แน่พังรถ ฮึบนี่แน่พังรถรถทำไมมันพังง่ายจังถ้าเราต่อยบ้านหลังใหญ่มันเลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้บ้านหลังใหญ่เลือดเป็นพันเลยคงจะต่อยนานเราต่อยบ้านดีกว่าอ่าแล้วจากบ้านหลังนี้อ่าไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้สินะทุบสบายเลย ผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเวลามีหุ่นยนต์รุกรานโลกถึงจะต้องทำลายตึกราบ้านช่องถ้ามีคนอยู่ก็ว่าไปอย่างแต่เมืองนี้ไม่มีคนแล้วเออถ้าไม่มีคนแล้วเรารถขับได้ไงเนี่ยเอ้ยพวกเราหนีดีกว่าหุ่นยนต์รุกรานโลกแล้วเราไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมีมนุษย์หนีไปไม่ยอมเราไม่ยอมเราวิ่งได้ไหมโอ้ เราเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงปะเนี่ยถ้าสมมติอันนี้คือประตูไซส์มนุษย์ อ้าวเลเวลสี่เฉยเลยเอาจู่ๆเราก็เลเวลสี่ถ้าเกิดอันนี้เป็นประตูไซส์มนุษย์แล้วตัวเราก็ไม่ได้คงไม่ได้ใหญ่มากที่นะตัวเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนี่นะตอนนี้เราได้แคปซูลมาสองอันแล้วเปิดซะหน่อยดีกว่า แปรมแปรมแปรม ได้อันนี้ได้ชิ้นส่วนอ่ะเก็บก่อนละกัน ปึ๊บเราได้แขนของแรมาแล้วอุ๊ยได้หัวใหม่ด้วยเป็นหัวกะโหลกอ่ะเก็บเก็บเก็บไหนลองไปประกอบร่างใหม่นี่นี่ก็เป็นหุ่นยนต์เรียกว่าชิ้นส่วนใหม่แล้วนะครับเป็นชิ้นส่วนที่ทรงพลังขึ้นกว่าเดิมแม้หน้าตามันจะดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยเนี่ยนะหน้าตามันไม่ค่อยเท่เลย ถ้าเราทำลายตึกราบ้านช่องได้ต้นไม้ผมว่าทำลายไม่ยากหรอกเพราะไม้น่าจะเป็นวัสดุที่ไม่ได้แข็งแรงมาก ฮึบอื้อต่อยทีละสามสิบนี่นี่ต้นไม้เลือดโอ้โหต้นไม้เลือดหกพันโอ้ไม้เจ้าแม่ตะเคียนปะเนี่ยเลือดเยอะจังตีพังอืมบ้านใหญ่แค่ไหนนี่ก็ไม่ขนามือขนาดหนวดของเราหรอกนี่เพราะเราต่อยแรงมากเมื่อไหร่เราจะได้ทำลายตึกเนาะ อย่างว่าแหละนะครับตอนนี้เราเป็นแพะเพียงแค่หุ่นยนต์ฝึกงานเขาเรียกว่าดี หุ่นยนต์ฝึกงานเฉยๆนะครับก็ตัวเล็กๆไม่มีอะไรมากเรามาฝึกประสบการณ์อ่าเลเวลห้าแล้วนะครับพอเลเวลห้ามันก็จะมี quest เปิดแคปซูลก่อนได้ The Good Days Goddess Lake ต้นไม้พระเจ้าขาแห่งต้นไม้พระเจ้าเออจริงๆมันอัปเกรดได้ด้วยเนี่ยนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัปเกรด ทำไมยิ่งได้ส่วนใหม่ๆมาเรายิ่งดูแบบดูโหลไงก็ไม่รู้อ่ะมันดูไม่ค่อยเท่ขึ้นกว่าเดิมเลยตอนนี้เราเลเวลห้าแล้วเราน่าจะทุบอันนี้ได้ไวขึ้น ฮึบหรือเปล่า เรามาดูภารกิจดีกว่านะครับภารกิจมีห้าอย่างนะครับมีทำลายตึกราบ้านช่องห้าอย่างห้าหลังทำลาย car ห้ารถทำลาย car ห้ารถทำลายรถห้าคันแล้วก็ทำ damage หนึ่งพัน เปิดแคปซูลห้าอันแล้วก็ grow bigger หรือ หรือตัวใหญ่เติบโตอันนี้คือเราเติบโตแล้วใช่ไหมเออนี่ไงเราเติบโตแล้วแบบว่าทำไมเราถึงได้แต่แคปซูลธรรมดาเนี่ยโอ้ย หัวหน้าน่าจะให้ของที่ดีกับเราบ้าง <laughs> ขากะโหลกแต่เป็นของเขียวอ่ะน่าจะดีกว่า ไหนดูหน่อยสิโอ้โห ดูไม่ค่อยเท่เอ้ยรถมานี่แน่จะไปไหนมนุษย์เอ้ยอย่าทำร้ายเราเลยขอร้องแหละไปไปขับนี้ขับนี้ขับนี้ไม่ขับนี้หรอกหน้า นี่เออลาก่อนเฮ้ยมนุษย์จะไปไหนเอ้ยหุ่นยนต์โดนเห็นแล้วอ่าไปแล้วคิดจะหนีเราอย่างนั้นเหรอพวกมนุษย์ไม่มีทางหรอกแกไม่มีทางรอดไปจากเงื้อมือของพวกเราชาวเผ่าหุ่นยนต์ได้หรอกนะ เฮ้ยรถรถรถขอหน่อยขอหน่อยนี่แน่จิ้มเอาไม่โดนอีก ปิ้งปองได้แคปซูลอีกแล้วเปิดได้ปุ๊บเปิดปั๊บได้ หมวกกระดาษหมวกกระดาษดีกว่าเดิมอืม น่าจะดูดีทำไมดูเด๋อกว่าเดิมเนี่ยเฮ้ยทำลายบ้านเล็กๆในหมู่บ้านมันช่างน่าเบื่อเหลือเกินเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะเติบใหญ่จนสามารถทำลายตึกใหญ่ๆได้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เราคงทำได้แค่นี้แหละนะเพราะว่าเรายังเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กอยู่เฮ้ยรถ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 อีกคันเดียวอีกคันเดียวอีกคันเดียวเราก็จะเสร็จ quest แล้ว ขออีกคันเดียวไปไหนอืมไม่ทันหรอกนะว้าวเสร็จแล้ว quest ต่อไปโอ้โหทำไมมัน มันเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยก็อย่างว่าแหละนะพวกเราเป็นหุ่นยนต์น่ะพวกเราไม่รู้จักคำว่าเหน็ดคำว่าเหนื่อยหรอกพวกเราทำงานได้เรื่อยๆนี่ทำลายตึกได้เรื่อยๆทำลายจนกว่าแบตจะหมดน้ำมันจะหายเฮ้ยได้แคปซูลเขียวแล้วเออในสุดเราก็จะได้ของเขียวกับเขาบ้านสักทีเอ้ย เอ้ยได้แคปซูลเหลืองหวังว่าคงจะเป็นของดีนะอู้ได้ได้มือตะขอเอ้ยน่าสนใจเราจะกลายเป็นหุ่นยนต์โจรสลัดแล้วจังหวะนี้ เอ้ยได้ Dino Torso ฮึบ damage สี่สิบหกแน่อ่าลาก่อนนะนี่มือโอ้โหดูนะครับวิธีการโจมตีเราก็จะเป็นการเอามือควงนะครับนี่แบบนี้ ย่าจะไปไหนมนุษย์ย่าเอาไม่โดนนี่พัง พังเฮ้ยเฮ้ย ทำไมบ้านหลังนี้มันถึงผุดมาได้เนี่ยโอ้โหวิทยาการการสร้างบ้านของมนุษย์นี่มันช่าง Amazing เหลือเกินห้าสิบ ห้าสิบ damage ทีละห้าสิบอันนี้ติดคีย์หรือยังเนี่ยด้วยความที่เราเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ฉะนั้นการเดินและการตีมันเลยดูแบบเฉื่อยชาไงก็ไม่รู้ มาอีกนิดเดียวจะเวลสิบแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ปิงปริงปิง เลเวลสิบแล้ว ขอหัวที่มันเท่ๆหรือของกางเกงที่มันดูดีๆหน่อยโอ้ ดูดีดูดีกางเกงนี้เป็นกางเกงแบบคล้ายๆกางเกงมนุษย์บวก speed มาอีกสี่ ปึ๊บไหน เอ้ย เอ้ย
เนื่องจากว่านายเลเวลสิบแล้วทำงานได้ดีมากฉันจะส่งนายไปยังเมืองต่อไป
โอ้ขอบคุณครับหัวหน้า โอ้โห ดูหุ่นยนต์นี้เป็นหุ่นยนต์ตั๊กแตนนะครับ ดูน่าเกรงขาม แคปซูล combiner เราสามารถเอาแคปซูลที่ได้จากการ up level หรือจากการซื้อมาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าดีมาผสมฟิวชั่นรวมกันเพื่อเป็นของที่ดีกว่าได้นะครับ เฮ้ย ถ้าเราต่อยนายได้ไหม แต่นายเวลสิบเจ็ดนี่แน่ นี่แน่ <laughs> ต่อยไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราจะมีเลือดไปทำไม ไปปลุกเมืองต่อ นี่มันตรงไหนเนี่ย ไม่ใช่หมู่บ้านกะโหลกกะลาเหมือนเดิมนี่นะเอ๊บตึก สองพันเก้า โอ้ยเรายังไม่แข็งแรงพอ ฉันเป็นมือใหม่ ฉันยังต่อยได้แค่เสาไฟฟ้า เอ้ย น่าเศร้าจังเลยนะ ฉันอยากจะทำลายตึกใหญ่ๆแล้วเนี่ย นายต้องใจเย็นนะ นายต้องมีเลเวลที่สูงกว่านี้ก่อน นายถึงจะต่อยตึกร้างบ้านช่องได้ ขนาดฉันเลเวลสิบเนี่ย ฉันยังต่อยตึกไม่ได้เลย อึ๊บ อืม เสาไฟฟ้า อือ โอ้โห ทำลายแป๊บเดียว มา ทำลายหมู่บ้านเล็กๆก่อน นี่ ปรับ รู้สึกว่า auto clicker จะต่อยได้ช้ากว่า แต่สบายกว่า อืม มา แต่เราเปิด auto clicker ดีแล้ว ถึงจะตีช้าแต่มันสบาย สบายมือ เรียบร้อย ได้แคปซูลใหม่แล้ว เดี๋ยวเราลองเก็บแคปซูลไว้จนเลเวลสิบห้าละกันนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผสมแล้วมันจะได้แคปซูลที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่า ระหว่างนี้ก็ทำลายตึกราบ้านช่องเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการทำลายตึก ต่อไปก็ทำลายโรงเรียนนะครับ ผมว่าถ้าเราทำลายโรงเรียนให้พวกมนุษย์ พวกมนุษย์มันน่าจะดีใจมากๆ โดยเฉพาะมนุษย์พวกวัยเด็ก อ้าว ทำไมโรงเรียนมันเหลือเลือแค่นี้แล้วเนี่ย สงสัยมีหุ่นยนต์ก่อนหน้านั้นมาทำลาย ปึ๊บ อืม พัง ปึ๊บ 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 เนี่ยทำไมหมู่บ้านแถวนี้เหมือน เหมือนว่าจะมีหุ่นยนต์มา มารุกรานแล้ว เพราะว่าเลือดไม่เต็มแต่ละบ้านเลือดไม่เต็มทั้งนั้นเลย
Day two. Day three. Day four.
โอเค ตอนนี้เราก็เลเวลสิบห้าเรียบร้อยแล้วเราก็มีแคปซูลสามเอ้ยห้าอันนะครับ แล้วก็ให้เรากดที่ base เพื่อกลับไปยังฐานทัพของเรา ซึ่งการหลอมแคปซูลเราต้องใช้แคปซูลสามอันเราเอา normal หนึ่งอัน สองอัน และสามอัน combine วืบได้ สีขาวสามอันนะฮะ ได้แคปซูลเขียวมาหนึ่งอัน ไหนลองเปิดแคปซูลดูหน่อย ปืบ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 ได้ อู้แขนทองคำ เก็บไว้ แล้วก็แคปซูล rare แคปซูลสีฟ้า โอ้ ได้ขาแบบต้นไม้ เก็บไว้ อันนี้แคปซูลทองคำ น่าจะได้ของดีหรือเปล่า อู้ของทองเต็มตัวไปเลยนะครับจังหวะนี้หุ่นยนต์เราดูอลังการมากแล้วตอนนี้ เรียบร้อย เออเหมือนจะดูดีขึ้นมาแต่หัวเรามันยังดูแบบว่าธรรมดาอยู่ ตอนนี้ damage ผม ห้าสิบ damage ห้าสิบหน่วยไม่รู้มันตีแรงแค่ไหนเดี๋ยวไปลองประสิทธิภาพ ของของทองหน่อยเอ่อต่อยอะไรดีต่อยตึกเอ้ยไม่ใช่ไปต่อยไปต่อยบ้านนั้นดีกว่า นี่แน่ นี่แน่ damage ที่ห้าสิบห้าสิบอืมอืมอืมแต่ติด creep เป็นร้อยเลยเนี่ย อืมก็ไม่ได้ค่อยได้ตีแรงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่า speed เราจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยเลือดก็เพิ่มขึ้นซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงต้องบวกค่าเลือดด้วยเพราะในเมื่อหุ่นยนต์ที่นี่ดูน่าจะร่วมมือกันเป็นอย่างดีและไม่น่าจะมีมนุษย์คนไหนไม่น่าต่อกรกับเราได้นะ ฮึบฉะนั้นก็สบายๆรุกรานได้ชิวๆ โอเคไงพวกเราชาวหุ่นยนต์ก็ขอรุกรานโลกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายยละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปรุกรานโลกต่อแหละ